ก็เดิน ใช่ปะ Sales office ครับวันนี้เรามาแถวชะอำแล้วก็เรามาหาเพื่อนคนหนึ่งนะครับเป็นเพื่อนสุเราเองก็จะมาดูนะครับว่าเพื่อนสุเขาทำอะไรอยู่ที่นี่เดี๋ยวเรา
ที่นี่ตอนนี้เป็นทาวน์โฮม ครับกุ๊กกุ๊กตะไคร้เพียงนี่
อ๋อสวัสดีครับสวัสดีครับ อ๋อ
sales present หน่อยเซลเร็ว
อันนี้คือเป็นส่วนของ
เป็น
sales office
sales office
ขายเกี่ยวกับอะไรบ้างอ่ะ
นี่ขายเป็นทาวน์โฮม
เป็นทาวน์โฮมอยู่
35 อยู่35 ยูนิต
อ๋อ
ด้านข้างจะเป็น3ชั้น3ชั้น3ชั้นตรงกลางเป็น2ชั้น
อ๋อ
เป็นสไตล์ modern
อันนี้ขายหมดยังเนี่ยแต่มัน
อันนี้ออกแบบเองปะ
เฮ้อไม่ได้ออก
จ้างบริษัทอะไรออกแบบปะ
บริษัทอะไรนะเทวนันท์
โอ้ยบนหลังบอกบริษัท L65 ดิ
วันหลังจ้าง L65 ได้
เทวนันท์
เนี่ยมาอยู่นี่กันหมดแล้วเนี่ย
เป็นสไตล์ของตัวทาวน์โฮม
อ๋อทาวน์โฮม
ทาวน์โฮม
อืมดูแล้วก็ดูดีเหมือนกันนะเนี่ย
แล้วก็จะมีตัว
อ๋อมันคืออยู่ในกลุ่มหมดเลยใช่ไหมชาญ่
ใช แล้วก็จะมี
อิสระวิลเลจ
ตัวนี้ ทาวน์โฮมตัวนี้ชื่อโปรเจกต์อิสระวิลเลจ
อืม
กับบ้านชานทะเลเมื่อกี้ที่ขับรถผ่าน
อ๋อเมื่อกี้บ้านชายทะเลนี่ก็คือโครงการที่ขายอยู่เหมือนกัน
แล้วก็ใช่แล้วก็นี่ไอยูที่เห็นเมื่อกี้อิสระยูไนเต็ด
อืม
บ้านชายทะเลนี่เป็นคอนโดเหรอครับ
คอนโดอันนี้ก็คอนโด
อันนี้จะเป็นทาวน์เฮาส์
แต่ที่ทำอยู่ตอนนี้คือทาวน์โฮม
นี่ขอเก็บไว้ดูหน่อยนะระหว่างทางได้ไหมเนี่ย
ทาวน์โฮม
ได้เลย
แบรนด์มีอะไรบ้างเก็บไว้แล้วก็จะได้ดูจะได้รู้ว่าอ๋อทำอะไรอยู่ที่นี่และนี่คืออ๋อนี่โมเดล
ได้เลย เดี๋ยว โมเดล
อันนี้หลังเท่าไหร่เนี่ย
กี่อภัย
เริ่มอยู่ที่4.1ค่ะ4 ล้านหนึ่ง
สี่ ล้านหนึ่งอ๋อ4.1 ล้านนี่เนี่ย
ตำแหน่งอะไร
หมายถึงว่า
สถาปนิกโครงการ
ต่อ unit เหรอ
4 ล้านหนึ่งเราจะมีสองแบบด้วยกันก็คือเราจะมีสามชั้นแล้วก็
เนี่ยดำอะไรวิ่งใส่มัน
สองชั้น 4 ล้านหนึ่งนี่
นี่
อืม
ก็จะสตาร์ทของสองชั้นค่ะ
ซึ่งฝากอยู่นะข้างใน
อ
ทำ
ื
จะ
ม
มาอยู่เดือนครึ่งอะ
อ๋อมาอยู่เดือนครึ่งแล้วอืม
แอบหนีน้ำท่วมมาเลย มีความน้ำท่วมหน่อยเดียว
น้ำท่วมเลยมาอยู่นี่
โอเคเอางานแต่งไว้ตรงมาสดแล้วก็ เออ
เฮ้ยมันแต่งแล้วเหรอ
แต่งแล้วแต่วันที่19เนี่ย
19 ที่ผ่านมา
ได้
เออใช่
โอ้ไอ้น้องบอกโหไม่ได้ไปว่ะไม่ได้
อืม
มาอยู่นี่ไม่ได้หยุดเลย
เออก็แหละ
ออกแดดทุกวันค่ะเขาไป
อ๋อนี่อยู่ด้านในหรือเปล่าโครงการ
นี่ไงถึงแล้วเนี่ย
อ๋อ
อันนี้ราชการอยู่ที่นี่
อ๋อ
ดูแลทุกอย่างที่เจ้านายให้ทำ <laughs> ทุกอย่างจริงๆไม่ได้พูดเล่น
เออไอ้นี้ไอ้นี้ก็เป็นเหมือนกับเป็น
ดู
ทาวน์เฮาส์นะ
อ๋อใช่
เออแล้วก็มีเป็นสไตล์ modern บวกกับกลิ่นอายแบบ ตะวันตกนิดๆนะ แล้วก็รูปลักษณ์อาคารไอ้ด้านซ้ายสุดเนี่ยก็ประมาณ 3ชั้น
เรา สามชั้นใช่
3ชั้นนี่จะ ตกราคาต่อ3ชั้นนี่คิดยังไงต่อยูนิต
ล้านต่อยูนิตอย่างนี้แล้วตรงกลางนี่4
6 ล้านยูนิต
ล้านต่อยูนิต
อันนี้4 ล้านหนึ่งที่บอกเมื่อกี้ก็คือตัวนี้
ใช่ตัวนี้เลขหนึ่ง
อ๋อ
4 ล้าน
อ๋อนี่ก็คือหลังนี้จะแพงกว่า
ใช่
อืม
สามชั้น
เพราะนี่อันนี้สามชั้นแล้วก็อยู่ห้องริม
อืม
มาดูด้านหลัง
ตรงกลางมันจะอยู่
อืม
นี่เอาอะไรกระทะกันนี่
ไอ้นี่ใช่ไหม
นี่คง
เน่าเน่า
ไม่คือรูปแบบมัน
มันแอนแอนยังไงวะ
ไม่เนี่ยไอ้ pattern ยังไง มันจบด้วยมันซ้อนกันอยู่ไง
อืม ไอ
ไหนตรงไหน
หมายถึงตัวกระตัวัข้างใช่ไหมตัวข้าง
นี่ไงต วกลางกับระเบียงเนี่ยจริงๆมันควรจะจัด pattern ให้มันลงพอดี
อ๋ออ๋ออืม
แล้วก็
ปัญหา การนี้ใช่ปัญหาระเบียง ฝนตกแล้วหลังคามันหลาย step เกิน อันนี้สระน้ำ
แข็งเหมือนกันนะเนี่ย
ตรงกลางจะเป็นสระน้ำ
กี่ unit อ่ะ
อ๋อ
บนพื้นที่4 ไร่กว่า
เบ็ดเสร็จนี่ประมาณ40-50ยูนิตได้ป่ะ
อ๋อ
35 ยูนิต
มีสระว่ายน้ำตรงกลางเหรอ
35 ยูนิต
สระว่ายน้ำตรงกลางสระ
อ๋อมีส่วนกลางอยู่ตรงกลางมีสระว่ายน้ำมีอะไรบ้างอ่ะ
สระว่ายน้ำก็มีจากุซซี่แล้วก็มีสระเด็กสระผู้ใหญ่รวมกัน
อืม
แล้วตรงกลางก็จะจัดเป็นสวนหมดเลยหันหลังชนกัน
แล้วโครงการนี้จะแล้วเสร็จเมื่อไหร่นะ
อันนี้คือหันหลังชนกันใช่ไหมเนี่ย
โครงการนี้แล้วเสร็จประมาณเดือนมีนาสิ้นเดือนมีนา
อ๋อปีหน้านะ
ค่ะ
เออก็น่าจะทันอยู่
นี่คือด้านหน้าเมื่อกี้อ่ะ
ไอ้นู่นไอ้นู่นไอ้นู่นนะด้านหน้าไอ้นี่ด้านหลัง
อันนี้ นี่ด้านหลังแล้ว ด้านหลังนี่
คือด้านหลัง
อ๋อแต่หลังหน้านี่
เดี๋ยวก็จัด
ด้านหลังจะ
คือ
landscape
หันหลังชนกัน
landscape ไม่ชนกัน
อืม
มีรั้วปะ
มีลูกอ๋อ
ไม่มี
หน้ากว้างอยู่ที่5 เมตรยาว20 เมตรแต่จะใช้เมื่อก่อนมีรั้วตัดรั้วออกใช้เป็นต้นไม้แทน
อ๋อไอ้นี่ก็สวยดีนะ
สไตล์ อิตาเลียนดี
โอ้ สุว่าไง
ก็ ขอบใจที่เพื่อนมี่กับเพื่อนแบรนด์มาเยี่ยมวันนี้โอกาสหน้าคงได้เจอบูเดเจอกันแน่นอน
โอเค
นะผ่านมาก็แวะมาอีก
จ้ะ ได้ได้
โอเค
ฝากอะไรคิดถึงหนึ่งเพื่อนของห้าเพื่อนเติมไหม
คิดถึงทุกคนแล้วก็คิดว่าไม่นานคงได้เจอกันน่าจะ
ครับวันนี้เราก็มาตรงปากน้ำปราณนะแล้วเราก็เจอเพื่อนเราอีกคนหนึ่งครับนกครับ4กช แล้วเราวันนี้ ก็เดี๋ยวจะให้เพื่อนลองบอกว่าเพื่อนทำอะไรอยู่ที่นี่บ้างนะฝากสวัสดีเพื่อนทุกเพื่อนก่อนสวัสดีเพื่อนทุกคนนะครับ
ตอนนี้ก็โครงสร้างก็เสร็จหมดแล้วนะครับ ก็เหลือแต่งาน แล้วก็มีเดียแล้วก็จะมีรายละเอียดอีกบางส่วน ยังไม่ขึ้นครับ
แบนลอง
กี่ชั้นครับเนี่ย
อันนี้ก็ที่บอกคือมีทั้งหมด4ชั้นนะครับมี basement พร้อม basement ครับ
อืมด้านหน้านี่เป็นอะไรนะด้านหน้านี่
เป็นวิลล่า วิลล่าให้เช่า
อ๋อเป็นวิลล่าสี่หลังให้เช่าก็คือบริเวณนี้เลยนะ
ครับผมให้เช่า บริเวณด้านหน้านี้ครับ
อ๋อ
น้องมาอยู่นี่นานยังอ่ะ
ตอนนี้มาอยู่ที่นี่ประมาณปีกว่าแล้วครับ
ปีกว่าอ๋อ
ครับผม ตั้งแต่สิงหา
อ้าวแล้วปกติออฟฟิศอยู่ที่ไหน
ปีที่แล้ว ออฟฟิศอยู่กรุงเทพครับอยู่ตรงวิภาวดี
นี่ก็อยู่กรุงเทพเหรอ อ๋อก็แล้วแต่จะไปไซต์ไหนด้านนี้จบไปไหนอีกครับเนี่ย
อืม
ใช่ ไซต์นี้จบก็คิดว่าจะกลับบ้านแล้วครับ
อ๋อกลับบ้านนี่คือนัก
บ้านนี่คือ
ไปอยู่สุราษฎร์บ้านแฟน
สุราษฎร์เลย
ครับกลับบ้าน
เดี๋ยวอยู่สุราษฎร์นี่คือ
ก็
บริษัทเดิมหรือว่าต้องไปเปลี่ยนงานอ๋อ
คงจะหางานใหม่ก็ว่าจะไป
อ๋อหางานใหม่
ที่บ้านนั่นแหละ จะไปช่วยที่บ้านเขาทำเรื่องสวนยาง
อ๋อ เออดูแลสวนยางนะ
เมื่อวานไปเจออยู่ที่สุราษฎร์
ครับ
แล้วไอ้นี้ก็เป็นให้เช่าเหมือนกันใช่ไหม
เป็นวิลล่าสี่หลังนี่มันตัวนี้ยังเปิดครับ
หนึ่งสองสามสี่อ๋อ
ยังไม่
อันนี้ให้เช่า
ครับผม
แล้วพวกนี้ก็เป็นยูนิตเป็นสูงกี่ชั้นนะ
ครับ สูง4ชั้นครับผมแล้วก็มี basement 1ชั้นอันนี้ส่วนใหญ่จะเป็นผนังคอนกรีตเปลือยเกือบทั้งหมดเลยนะ
อ๋อนี่เขาติดไว้หมดเลย
ครับจะโชว์ผิวหมดเลย
อ๋อ อิน สถาปนิกโครงการนี่ใครนะ
อันนี้คุณสุกัญญาอันนี้เป็นสถาปนิก แล้วก็เป็นอาจารย์สอนอยู่ที่
อ๋อ
ABAC นะครับ
อ๋อ
ก็เป็นอาจารย์พิเศษบางตัวก็จะไปสอนที่จุฬาด้วย
อ๋อ
นี่จบเมื่อไหร่เนี่ย
อันนี้จบประมาณเมษ
เดือนเมษา
เมษานี่เหรอ
า
เมษา
ประมาณเมษา
จะมีส่วนลดอะไรบ้างหรือเปล่าไม่รู้นะ
อันนั้นยังไม่รู้เลย
ไอเนี่ยที่เช่า
ยังไม่แน่ใจเหมือนกัน
เออ
ครับ
อ่ะแล้วพักอยู่ที่ไหนเนี่ยตอนเนี้ย
ผมพักอยู่ใกล้ๆไซต์ตรงนี้แหละครับไม่ไกล
แล้วแฟนนะครับ
อ๋อ
แฟนอยู่บ้านครับอยู่สุราษฎร์อยู่ชัยยาครับเป็นอาจารย์สอนอยู่โน่น
บ้านไหน อยู่สุราษฎร์อ๋อ
อืม
ได้ข่าวว่าจะได้น้องเหรอได้ยัง
ยังเลยยัง
อ๋อ
ไม่ได้มีเลย
แล้วแฟนก็ทำงานอยู่สุราษฎร์
ครับผมเป็นครู
กลับบ่อยวะเนี่ย
2 อาทิตย์ครั้ง
อืม
ไปไปมาเรื่อยไง
อ๋อก็อยากให้นกฝากบอกกับเพื่อนกับข้าหน่อยว่าเป็นยังไงบ้างอะไรเงี้ยว่าจะ
ไปก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับตอนนี้ก็ทำงานก็มีความสุขดี
ครับ
ก็คิดถึงเพื่อนๆทุกคนเดี๋ยวบูเดย์คงได้เจอกันนะครับผม
โอเค
ครับ
Shake off another failing attempt to put it all to bed. I got used to it. You know why I've taken offense to everything you said. And it's a perfect fit. I don't ever seem to learn.
The state of my case won't make a dent. And we can twist each other's words till something resembles discontent. 'Cause I'm whatever you say I am, whatever you say I am, whatever you say I am. I'm whatever you say I am, whatever you say I am, whatever you say I am.